ตรงนี้เป็นดำอยู่เป็นน้ำตาลได้
น้ำตาล
แล้วก็ตรงนี้ก็เป็นขาวม่วง
안녕하세요 จูนี่입니다 เป็นไงทุกคนมีความสาวเกาหลีไหมคะ ก็ตอนนี้นะคะสถานการณ์ก็เริ่มคลายลงนะคะ ร้านอาหารแต่ละร้านเนี่ยก็แบบว่าเปิดให้เข้าไปนั่งได้นะคะ มีเหรอว่าจูจะพลาดไม่มีทางนะคะ สักหน่อยเถอะนะคะ ทุกคนผ่านมา 2 เดือนนี้คือจูไม่ได้ทำอะไรเลยนะคะ อยู่แต่ในบ้านนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ วันนี้ค่ะจูก็จะไปเดินเล่นที่ Korean Town นะคะ ตั้งใจมากนะคะ ที่จะแต่งให้ลุคแบบว่าไปในทางสาวเกาหลีที่สุดนะคะ เป็นกระโปรงนะคะทุกคน ปิ้ง ไม่อยากจะอวดนะคะว่าเป็น Brand ของ Attitude นะคะ Brand ของจูเองค่ะ ยังไงแล้วนะคะ วันนี้เราก็จะมีคู่หูของเราด้วยนะคะ ก็เป็นโอปป้าเหลินนะคะ จริงๆ ถ้ามีโอปป้าคนไหนที่แบบสนใจอยากจะมาแบบเดินเล่นกับจูหรืออยากจะทำความรู้จักกับจูก็สามารถติดต่อจูมาได้นะคะ จูก็เบื่อแล้วนะคะหน้าเดิมๆ ยังไงแล้วนะคะ เดี๋ยวจูก็จะเดินทางไปตรงแถว Korean Town นะคะ คือวันนี้จูก็มี plan จะไปย้อมสีผมด้วยนะคะทุกคน ร้านทำผมที่จูจะไปทำนะคะ ชื่อว่า Pesti Hair นะคะ อยู่ตรงทองหล่อค่ะ เขาเป็นร้านทำผมเกาหลีที่เปิดอยู่ในไทยมานานกว่า 15 ปีแล้วนะคะ ทุกคน ทั้งช่างแล้วก็เจ้าของเขาเนี่ยก็เป็นอาจารย์มาจากเกาหลีเลยนะคะ พวกทรีทเมนต์สีทำผมออร์แกนิกเนี่ยก็ import ตรงมาจากเกาหลีเลยค่ะ มาเราก็เดินทางไปกันเลยดีกว่านะคะแต่ยังตอนนี้เรามาถึงที่ MRT จตุจักรนะคะ เรามาเจอกับโอป้าเหลินของเรา
เจอกันแบบไม่ได้นัดหมาย
โอ้ยไม่นัดหมายอะไรดูเสื้อก่อนธีมเดียวกันเลยแม่ นี่ อร่อยตัวนี้อร่อย เดี๋ยวเราจะไปทำการย้อมผมก่อนนะคะ เดี๋ยวจูจะไปย้อมผม ส่วนโอป้าเหลินมี plan อะไรคะ
จะไปโกนหัว
โอป้าจะไปโกนหัวแล้วนะคะทุกคน
<laughs> แบบ
อร่อย ตอนนี้เรามาถึงที่ร้านตัดผมแล้วนะคะ ทุกคน เดี๋ยวตอนนี้เราก็รอช่างนะคะ มาคุยกันเรื่องสีผมนะคะ ส่วนเธอจะโกนหัวใช่ไหม
ตัดแล้วก็ดัด
เอาไม่โกนเหรอเมื่อกี้บอกโกน
เราไม่โกนเราไม่โกน
เอา
ตรงนี้เป็นดำอยู่เป็นน้ำตาลได้
น้ำตาล
แล้วก็ตรงนี้ก็เป็นขาวม่วง
เฮ้ยสีผมเขาบอกเขาทำที่ตรงเนี้ยแบบว่าอยู่นานเขาแบบมีการแบบผสมสีในสูตรของเขานะคะ เพราะว่าที่นี้เขาก็คือเอาสีออร์แกนิกนำเข้า import มาจากเกาหลีโดยตรงเลยนะคะ ขนาดอาจารย์ยังเป็นคนเกาหลีเลยใช่ไหมคะผม
ใช่ใช่
ส่วนของจูก็คือเขาก็คือจะแบบฟอกผมนะคะ ฟอกผมเสร็จแล้วก็ย้อมทับเป็นสีม่วงเทานะคะเขาบอกเขาจะทำเป็นแบบสีเข้มๆให้ก่อนนะคะ เพราะว่าไม่งั้นเนี่ยเราสระไปเนี่ยประมาณแค่วันสองวันอะก็สีหลุดแล้วสีมันจะสว่างแล้วนะคะ
แผนจะเปิดอีกหลายสาขาเลยใช่ไหม
ไม่รู้เยอะจังเลยอ่ะตอนนี้ที่จูรู้ก็คือมีสาขาเปิดอีกที่หนึ่งที่ MBK นะคะ อยู่ชั้น 2 นะคะ เขาบอกมา ก็ใครที่สนใจก็สามารถไปที่ MBK ได้นะคะ แต่ว่าตรงทองหล่อตรงนี้ก็มีนะคะ อยู่ซอย 13 นะคะ ปีหน้าจะมีเปิดอีกนะคะ เป็น 10 สาขาเลย สาธุขอมาเปิดใกล้บ้านจู
เสร็จแล้วเข้านอนได้เลยค่ะ
เอานอนจ้ะ
ฉันอาบน้ำชั้น2ค่ะ
ฝากอาบน้ำนี่
ไป
เข้า
คืออาจารย์เขามาลงมือย้อมเองเลยนะเว้ยเป็นไงล่ะตื่นเต้นอ่ะ
ทำให้นะครับ ปกติผมก็ไม่ค่อยรับทำผมแต่วันนี้ผมทำเอง
โอ้วันนี้เขาทำให้
โอ้
ตอนนี้คือเขากำลังฟอกตรงสีดำออก ทุกคนคะ เฟี้ยวไหมคะตอนนี้ก็คือรอฟอกไอ้ตรงโคนสีดำของจูนะคะรอประมาณ 5-10 นาทีนะคะก็เขาก็จะมีไอ้ตัวนี้ไว้แบบปิดหูไว้นะคะเพื่อไม่ให้เข้าไปนะคะและที่สำคัญคือมี น้ำแล้วก็ขนมกรุบกรอบให้กินระหว่างนี้ด้วยนะคะได้ค่ะเดี๋ยวจูจะไปสระผมแล้วนะ เดี๋ยวเขาจะมาเติมโคนนะคะก็คือทำโคนให้เข้มขึ้นนะคะแต่ตอนนี้คือสีคือเริ่มออกมาแล้วค่ะทุกคนเท่มาก ระหว่างรอฟอกตรงโคนนะคะมาดื่มน้ำนะคะน้ำกระเจี๊ยบจากร้านนะคะ มีโลโก้ร้านด้วย อุ้ยออป้ารีวิวหน่อย
ดูเนี้ยบเลยอะดูกลายเป็นคนเนียบๆเลย
รบกวนเขาทำงาน
그래 너 요새 너 조금 이상해졌어. 자꾸만 시도 때도 없이 시무룩하고 고민이 생겼니?
เดี๋ยวจูก็จะเดินทางไปที่ Korean Town นะคะคือจริงๆมันอยู่ใกล้กันนะคะแต่แบบขี้เกียจเดินไปนะคะเพราะฉะนั้นเราจะ นั่ง BTS ทุกคนตอนนี้จูก็มาถึงที่ร้านปิ้งย่างเกาหลีนะคะนี่เตาของเราค่ะ ก็เดี๋ยวจูจะมากินแบบเกาหลีนะคะนี่เป็นหมูสันนอกนะคะเขาแบบมีซอสเยอะมากเลยอะ ซอสกับกิมจิค่ะ คำมันจะใหญ่มากเลยนะ
อืม
ซุปกิมจินะคะ เป็นซุปกิมจิที่แบบว่าเข้มข้นแล้วก็เผ็ดมาก เราจะมาทำข้าวยำเกาหลีนะคะ ก็คือไปเอาข้าวมาแล้วก็เอาพวกแบบผักดองมาวางนะคะลืมบอกชื่อร้านไปนะคะ ร้านชื่อไวคิงนะคะ เป็นร้านคาเฟ่เกาหลีที่ตั้งอยู่ใน Korean Town นะคะ เดินทางมาก็ง่ายนะคะ ก็มาลงที่สถานีอโศกนะคะ แล้วก็เดินเท้าเปล่ามากิมจิร้านเขาอร่อย ก็ใส่ซอสของเขาหน่อย สำเร็จแล้วข้าวยำของจู
นี่บิบิมบับ
เราทำกันยำแล้วนะคะ อร่อยแบบว่า กลมกลืนกันอ่ะเหมือนในซีรีส์เกาหลีเขาจะแบบกินคำใหญ่มากเนาะ
ยังไม่พอมันต้องใหญ่กว่านี้จริงๆเขายัดไปทางถ้วยอะนะ เออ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 นั่นแหละ
ใหญ่ไหม
อืม ปากนี่ป่องเลย
มาชิจ้ะ
อ๋อติดคอกินน้ำหน่อยกินน้ำหน่อยน้ำน้ำน้ำ
มี feel เหมือนให้อยู่เกาหลีจริงๆนะคะทุกคนแบบแต่ละร้านคือเขาเขียนเป็นภาษาเกาหลีหมดเลย ก่อนกลับบ้านเนี่ยเราก็ต้องมีอะไรติดไม้ติดมือกลับบ้านใช่ไหมเอ้ยนี่อ๋อร้านขนมมันอยู่นี่เว้ยแล้วไม่งั้นจูก็ไปซื้อของมาละ ในร้านเขาไม่ให้ถ่ายค่ะทุกคนก็เลยไม่ได้ถ่ายมานะคะ ว่าร้านเขาเป็นยังไง ตัวนี้ไม่รู้ทำไมแบบเห็นคนก่อนหน้าจูเขาหยิบแล้วจูรู้สึกว่าเฮ้ยมันน่าลองดีอะแต่ตัวนี้เพื่อนจูซื้อนะคือรู้สึกว่ามันอร่อยมากก็เลยไปซื้อตาม มันก็เป็นข้าวโอ๊ตเหมือนกันนะคือเหมือนผสมพวกธัญพืช Brand โคโค่มัทฉะโอ๊ตช็อกโก้ เฮ้ยอร่อยมากแค่ลองดมดูอะแบบมันมีกลิ่นมัทฉะที่แรงมากแล้วแบบอร่อยมากเลย อันนี้ค่ะทุกคนอันนี้อร่อยมาก อร่อยมาก ปิงชูมาแล้ว Mango cheese นะคะทุกคน ทุกคนคะจูเดินไม่ไหวแล้วกินเยอะมากเลย กินเยอะไม่พอมีซื้อของกลับบ้านด้วยนะคะ กลับไปกินต่อที่บ้านค่ะ แต่ว่ายังไงแล้วนะคะ วันนี้ก็จบเพียงแค่นี้นะคะ มาปิดคลิปด้วยกันทำไมผมเป็นแบบนั้นแล้วอะใครทำอะ
ใครทำอ่ะ มีคนมาเล่นผมก็เลยกลายเป็นทรงนี้ไปแล้ว เนี่ยเท่ไหมล่ะ
ก็ไงคะวันนี้เราก็ถือว่าเหมือนแบบมาเที่ยวเกาหลีทริปนะคะทุกคนทำผมเสร็จแล้วก็ไปกินแล้วก็กิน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 นะคะ
ใช่ แต่ว่าทำผมก็ล่อไปประมาณกับ
4 ชั่วโมงเลย
4 ชั่วโมงละ
ผมทรงนี้ทำไป 4 ชั่วโมงแล้วทุกคนใครที่เข้ามาดูคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องจูนี่จอมแก่นนะคะ แล้วก็พบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย